สวัสดีครับพี่น้องสุคน มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องทั้งสกลนครไปเบิ่งว่า พี่น้องทั้งพี่เนี่ย เวลาเพิ่นเฮ็ดผ้าฝ้ายเพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นมีวิธีการทอผ้าจังใดเพิ่นมีวิธีการ ย้อมผ้าจังใด โดยเฉพาะในเรื่องของ ผ้ามัดย้อม เพิ่นเป็นเอกลักษณ์ ผ้าฝ้าย ย้อมครามนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง รายละเอียดกันว่า ทางสกลนคร เพิ่นมีวิธีการย้อมคราม ผ้าฝ้ายจังไดเพิ่นมีวิธีการมัดผ้าย้อมจังได ไปติดตามไปนำกันครับ หน้าร้านนะครับหน้าร้าน หน้าร้าน ของร้านครามสกลนะครับครามสกล บรรยากาศสวยงามนะครับ
อาคิดแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่ที่ ครามสกลนะครับจังหวัดสกลนครมาดูผ้าสวยนะครับ มาดูผ้าสวย ผ้าย้อมครามครับผ้าย้อมครามสวย ผ้าย้อมครามมีหลายรูปแบบ เป็นผ้าของสกลนครครับ มีหลายรูปแบบสวยงาม
โอ้เสียงตั้มหูตัวน่ะ
เสียงตำหกครับ
อืม
กีกระตุก นี่ผ้าที่ทอสำเร็จแล้ว ผ้าทอสำเร็จแล้วเป็นผืนแล้วนะครับ
หมูแม ม แมม
โอเค เป็นม้วนเลยนะครับผ้าเป็นม้วน ครับ เป็นบรรยากาศ จัดผ้าสวยนะครับจัดผ้าสวย
คุณแม่จะลูกหายไหมคะ เดี๋ยวถ่ายให้
จัดผ้าสวยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม
เป็นสินค้าของร้านครามสกลครับ เพจตามนี้นะครับเพจตามนี้ อันนี้คือ สินค้า ให้เยี่ยมชมนะครับให้เยี่ยมชม โดยภาพรวมทั่วๆไปนะครับโดยภาพรวมทั่วๆไป
ไม่
มีคนตำให้เบิ่งบ่ครับ
นี่ไง
โอ้โหทอผ้าเอง อันนี้คือเอิ้นว่ากีหยังครับเนี่ย กีกระตุกเลยเนาะครับ อ้าว สาธิตให้เบิ่งในเป็นยังไง สาธิตการต่ำ ทอผ้าเนาะ ทอผ้า เอิ้นว่ากี้กระตุกว่าติ กระตุกเอา ก็เลยเอิ้นว่ากี้กระตุก บ้านเฮาบ่มีได้แนวนี้ มีแต่สอดกระสวย ที่เราจะเสร็จครับที่เรา2 เซนบ่
ก็แบบ
อันนี้หลอดอยู่นี่แมันบ่
แม่น
อันนี้หลอดสองสีแมันบ่
แล้วแต่ห้าสิบ
แต่สิขึ้น กี้กระตุกขึ้นมา ตัวกระสวยมันละแลนนี่
อ๋อ
อันนี้แสดงว่าหลอดหมดแล้ว
บริมาทางครั้ง
มันพันกัน
ถ่ายหนาคนนั่งฝั่งไทยนะเพื่อนให้เป็นเออยังชัดเจน
ทอผ้าของครามสกล ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ข้างในเป็นการเย็บบ่
ฮะ
ข้างในตึกทางโน้นน่ะ
แม่น
เป็นการเย็บ ท่อทั้งหมดจะกี่ครับเนี่ย
ที่เดียว
กี่เดียว
เพราะว่าเขารับจากทางอื่นมานำ รับจากที่อื่นมาด้วย
รับจากของที่อื่นเข้ามาด้วยของชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้าน
เวลาย้อมเนี่ยมาย้อมที่นี่ที่เดียวบ่
ไม่ค่ะที่อื่น
ก็ที่อื่นก็ย้อมด้วย
จะหลายอยู่ค่ะ แต่ว่า
ที่อื่นก็ย้อมด้วยแต่ว่าของเราก็ย้อมด้วย
ที่อื่นเขาจะทอเป็นผืนมาส่งเลย
เขาทอเป็นผืนมาส่ง เราก็มาตัด
ก็ มาตัดแล้วก็มาขายเป็นผืน
อืม ผ้าย้อมคราม แม่นบ่ครับเอิ้นว่าผ้าย้อมครามแม่นบ่
แม่ ผ้าย้อม ได้ เดี๋ยวนะคะ
หลอดได้มันติดบ่เมื่อกี้นี่
มันวิ่ง
มันวิ่ง
เพราะว่าผ้า
โอเค
ผ้าเราบ่ได้ลงน้ำบ่ได้ลงน้ำนะเอามาทำเลยมัน
อันนี้ลายผ้า ลายแบบนี้เกินว่าลายอย่างครับ
ลายก้างปลากับลายลูกหวายค่ะ
ลายลูกหวาย
ค่ะ
ที่เป็นตาแนวนี้แม่นบ่เกินว่าลายลูกหวาย
ลูกหวาย <laughs> ก้างปลา
อันนี้ก็แนว
ก้างปลาค่ะ
ก้างปลาแบบนี้เกินว่าลายก้างปลา
ค่ะ
แบบนี้ว่าลูกหวายอยู่นำกัน
ลูกหวาย แม่
ก้างปลากับลูกหวาย สวยสวย กี่กระตุก ถ้าไม่กระตุกมันไม่ไป ถ้าไม่กระตุกไม่ไป แถวนี้เรียกตะกอไหมเนี่ย
สี่ตะกอค่ะ
สี่ตะกอ เรียกเหมือนกันเนาะ
สี่ตะกอสองตะกอสามตะกอ
ตะกอ ตัวนี้คือสี่ตะกอ ตัวตะกอก็คือตัวนี้ตัวนี้
แม่นค่ะ
หูฟื้มบ้านเฮาเอิ้นว่าหูฟื้มเนาะ มีอยู่สี่หู
บอก
มีอยู่สี่หู
ตอนนี้
ตะกอ เป็นเอาไปได้หน่อยเลยไหมล่ะ
โอ้
<laughs> ตึบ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  ติดอีกแล้ว
ปวดหัว
นั่นนอนแซวคนในร้านไม่ได้ติด
หมอมันบ่ได้คิดค่ะเลยเย็บเข่าบ่ตรงมันละทอเนี้ยนะคะ
นี่
มันก็เลยเนี้ยก็เลย
เล่าให้ฟัง กี่แบบนี้เนี่ยทำให้การต่ำเนี่ยมันดีขึ้น
ยิ่งทำยิ่ง
มันจะได้ต่ำเร็ว
ตำเร็วขึ้น
แต่ถ้ากี่บ้านเราเนี่ยต่ำช้า
ตำซ่า
ต่ำช้า
เพราะว่าต้องเหยียบ
เนี่ย
แล้วก็สอดกระสวย
ใช่ใช่
สอดใส่สอดขวาสอดหน้าสอดหลังอยู่หั่นแหละ
ยิ่งเป็นผ้าลายลูกแก้วยิ่งต่ำช้าเลย
แม่น
ต้องยกศอกยกอะไรด้วย
คำว่าตำซ่าเนี่ยบ่แม่นอันใดแม่นบ่ทอช้า
พอ ไม่คิดอะไรพี่
ทอช้า
พอช้า
คำว่าตำซ่าคือภาษาอีสานครับ
ครับ อันนี้ต่ำเร็ว
ขออนุญาตถ่ายเท้าด้วย เวลาเหยียบ เหยียบขึ้นเหยียบลงทีละสองบ่แม่นตัวนี้มันมีลายตัว โอเคขออนุญาตนะครับ ตัวนี้กำลังมัดย้อม
ค่ะย้อมเสร็จแล้วค่ะกำลังจะซักค่ะ
ย้อมเสร็จแล้ว ย้อมเสร็จแล้วแต่ละตัวลายไม่เหมือนกัน
กำลังจะซัก ค่ะอันนี้กำลังจะเปลี่ยนสีค่ะ
ตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนสี
ค่ะถ้าเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มเมื่อไหร่เราก็ซักได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เอาไปซักยังไม่ได้
คือตัวนี้ต้องเอายางเนาะ เอายาง
หนังยางออก
รัดไว้ ยางรัดของธรรมดานี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ยางรัดของ
เนี่ย
แล้วแต่สิมัดแม่นบ่ครับ
ค่ะแล้วแต่สิมันถ้ามักลายใดก็เฮาก็ มักลายใด คิดเบิ่งว่าเฮาบ่ซ้ำกันนั่นนะคะ
คือถ้ามัดแล้วเนี่ย มัน สิออกลายใดก็ต้องคิดก่อนแม่นบ่
ค่ะ
ก็ต้องมีประสบการณ์ก่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือหมายความว่า ส่วนที่ไม่โดนสีเนาะก็จะมีบางส่วนแล้วแต่มาหน่อยมาหลายแม่นบ่ครับ
ที่ไม่โดนสีค่ะ ถ้าเป็นลายขยำกับตรงที่เฮาขยำไว้ข้างในอ่ะมันก็สิเป็นขาวแบบนี้ค่ะ
ซ่อนเอาไว้
ค่ะอันนี้ก็จะคือสีขาวค่ะ ข้างใน
โดนบ่ครับเวลาย้อม
เวลาเฮาย้อม กระโดนอยู่ค่ะประมาณ20 นาที
เวลา20 นาที
แต่ละครั้งแต่ว่าตั้ง20 นาทีลง3 ครั้งนะคะ
20 นาทีลง3 ครั้ง
ค่ะ
ตอน
ถ้าเฮาบ่อยากได้สีเข้มเฮาก็ลงเทื่อเดียวถ้าเฮาอยากได้สีเข้มเฮาต้องลง3ค่ะ
โอ้ถ้าอยากได้สีเข้มต้องลง3
ค่ะ อันนี้ต้องให้มันโดนอากาศถ้าบ่โดนอากาศจ้ะเวลาเราไปซักแล้วมันจะด่างถ้าเฮามันมาโดนอากาศนะคะ
ต้องให้มันโดนอากาศ คือตากลมเนาะ
ค่ะ
ตากลมไม่ได้เอาไปตากแดด ตากลม
ตากลมให้มันเปลี่ยนสี
จนกว่าผ้าจะแห้ง
ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเฮาไปซักแล้วมันสีด่างนะคะถ้ามันบ่ถือลมอะค่ะ
ตัวที่มันเป็นออกสีเขียวเนี่ยแม่นบ่
ค่ะ
จะด่าง
ค่ะถ้ามันไม่เปลี่ยนสีเหมือนกันหมดเรายังซักไม่ได้
แสดงว่าผ้าที่ย้อมแล้วนี่ หลังจากที่แห้งแล้ว เฮามั่นใจในคุณภาพแล้วเฮาก็เอาไปซัก
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณภาพยังไม่ได้เราก็ยังไม่เอาไปซัก
ค่ะ
จะต้องเอามาย้อมซ้ำ
ค่ะ
คำว่าย้อมซ้ำนี่ต้องมัดอีกบ่
บ่ค่ะมันจะเป็นสีเข้มไปเลยค่ะ
บ่ จะสีเข้มไปเลยในส่วนที่มันเป็นสีขาวอยู่แล้วครับ
ส่วนมันเป็นสีขาวไปแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ
โอ้สีก็จะจางลง
ค่ะสีมันก็จะไม่เป็นสีขาวมันก็จะเป็นสีครามอ่อน
นั่นหมายความว่าเสื้อตัวใดที่มีสีฟ้าที่มันจางลงแสดงว่าย้อมหลายเทื่อ
นี่แบบนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกลายเมฆสองสเต็ปค่ะ
สองสเต็ป
ค่ะเข้มกับอ่อน
เข้มกับอ่อน
ค่ะ
อันนี้คือย้อมสองครั้งเนาะ
ค่ะย้อมสองครั้ง
ครั้งแรกมันจะเข้มครั้งที่สองมันจะสีอ่อนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าย้อมครั้งเดียวก็จะเป็นสีขาวเลย
ค่ะ
ครับ ครามนี่เอามาแต่ไสเนาะ
อ๋อ ไอ้เฮามีไทบ้านปลูกอะเอามาส่งค่ะ นี่คือเนื้อคราม ตรงนี้คือเนื้อคราม
ตัวนี้คือเนื้อคราม
ค่ะ
โอ้เนื้อคราม
ค่ะ มันจะทำแบบต้นครามมันจะเป็นแบบนั้น แล้วเราไปแช่น้ำไว้คืนนึงค่ะ แล้วเราก็เอามาตีกับปูนแดง
อันนี้คือเอาครามมาตีกับปูนแดง
ตี ค่ะ เอาน้ำครามมาตีกับปูนแดงแล้วเราก็
แล้วมันก็จะเป็น ขอมือบ้างครับ โอ้ก็จะออกเป็นสีแบบนี้
ค่ะ แล้วเราก็มานอนอู่แล้วปูเฮาปูอู่คือให้เด็กน้อยนอนนี่ค่ะเฮาก็เทลงเป็นผาขาวบางนะคะ
เพื่อ
เพื่อกรองเอาเนื้อครามเอาน้ำมันทิ้ง
ให้น้ำมันสะเด็ด
ค่ะ
ให้เหลือแต่น้ำให้เหลือแต่เนื้อ
ให้เหลือแต่ก้อนค่ะ
ให้เหลือแต่เนื้อ
ค่ะ
ส่วนผสมนี่หลายปานใด
ส่วนผสมเนี่ยมันจะมีของไอ้นี่ อันนี้นะคะ มันก็จะมีเนื้อครามค่ะ
มีเนื้อครามเนาะมีเนื้อคราม
ค่ะ อันนี้มะขามเปียกค่ะ
มีมะขามเปียก
มีปูนแดง
ปูนแดง
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ค่ะ แล้วก็มีน้ำต้มเปลือกไม้นี่ค่ะ มีเปลือกแดงเปลือกบักม่วงค่ะ
แล้ว แต่จะเลือกใช้เนาะ
ค่ะ แล้วก็มีใบ
ตัวนี้จะทำ ใบไอ
อีหยังเขาฮ้อง
หูกวางบ่
ไม่ ใบเมือด
ใบเหมือดใช้ใบเหมือด
ค่ะ ค่ะ เอามาต้ม
เสร็จแล้วก็ผ้าฝ้ายเนาะ
ค่ะอันนี้ฝ้าย
ผ้าฝ้าย นี่ฝ้าย
แล้วก็มีน้ำขี้เถ้า
มีน้ำขี้เถ้าคือตัวนี้คือขี้เถ้า
น้ำขี้เถ้านี่คือจากต้นกล้วยค่ะ
แล้วก็น้ำขี้เถ้าอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอถามหน่อยไอตัวน้ำตาลทรายนี่เอาใส่เพื่ออะไร
อ๋อ เพื่อให้มันติดสี เพราะว่ามันเป็นอาหารของเนื้อครามนะคะมีปูนแดงค่ะเขาผสมอันนี้
โอ้เป็นอาหารของเนื้อคราม ปูนแดงก็ไว้เป็นอาหาร
สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานะเขาจะ ใส่พวกกล้วยน้ำว้าซุกอย่างสิคะบักสมหม้ออย่างสินะ ใส่ค่ะ
เพื่อเป็นอาหารของคราม
ค่ะ
ครามนี่เป็นพืช
ค่ะพืชตระกูลถั่ว
ตระกูลถั่ว
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องเอามาทำปฏิกิริยาเพื่อให้มันเกิดสีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้จับกับ
จับ
เนื้อผ้า
ค่ะ พวกนี้
เราไม่ได้ย้อมแต่เฉพาะตัวครามแต่ต้องเอาเปลือก
เอาน้ำเปลือกไม้ด้วยผสมแล้วออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม้ด้วย
เป็นหม้อคามแบบนี้เลยค่ะ แบบที่เราอยู่
หลังจากผสมแล้วก็จะเป็นหม้อคราม
ค่ะ
อันนี้คือหม้อคราม
ค่ะ
ที่ผสมแล้ว
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เอาผ้ามาแช่
ค่ะ แล้วก็ผ้ามาย้อม ไม่แช่ไม่ได้นะคะ ต้องย้อมต้องบีบค่ะ
ต้องย้อม
บีบเม็ดสีมันถึงจะเข้าไปในเนื้อผ้า ถ้าเราไม่บีบเม็ดสีไม่เข้ามันก็ไม่ได้ค่ะ
เป็ นน้ำเย็นใช่ไหม
ค่ะ ย้อมเย็นค่ะไม่
ไม่ได้เอาไปต้ม เอามาแช่น้ำเย็น
คามนี่เราจะ
เราต้องบีบเพื่อให้มันเข้ากับเนื้อผ้า
ค่ะ คามนี่เราจะเป็นย้อมเย็นค่ะ
โอ้ครามย้อมเย็น
ย้อมร้อนไม่ได้ค่ะ มันไม่เหมือนมะฮ่อมมะฮ่อมจะย้อมร้อนแล้วมันจะตกสี
มะฮ่อมเนี่ยย้อมร้อนมันตกสีตัวนี้ย้อมเย็นไม่ตกเนาะ
ไม่ตก
อันนี้เป็น
เป็นหม้อคาม
หม้อคราม เป็นหม้อคราม แต่ต้นจริงๆไม่มีใช่ไหมครับอยู่ตรง
ต้นจริงๆนะจะอยู่ข้างหน้านะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยแล้วมันจะมีฝักเล็กๆตรงต้นที่มี กล้วยไม้ดินตรงนั้นนะคะตรงสระบัวทางเข้ามานะคะ
ตรงที่มีกล้วยไม้ดิน ครับ
ค่ะมันจะเป็นใบแบบนี้เลยค่ะแต่มันไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันแก่แล้ว
มันแก่แล้วไม่เป็นไร
ค่ะ มันจะเป็นใบแบบนี้ค่ะ
ก็จะมีต้นคามใบแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ มันจะเราเดินออกไปจะอยู่ขวามือ
ต้นคาม ครับ
ค่ะตรงหัวมุมสระบัวเลย
แต่ว่าเวลามาย้อมที่นี่หมดเลย
ค่ะ
อันนี้คือโรงย้อมเนาะ
ค่ะ
คือโรงย้อม ย้อมเสร็จแล้วเนี่ย เราเอาไปทำอะไรต่อ
อ๋อเราก็ซักแล้วก็ รีดออกไปขายมันแห้งแล้วก็รีดออกไปขาย
อันนี้คืออ่างซัก
ค่ะ อันนี้คือย้อมเสร็จแล้ว
อันนี้คือย้อมเสร็จแล้วอ่างซัก
ค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นลายแบบตามที่เรามัดเลย
เวลาซักเราใส่ผงซักฟอกด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะล้างสีออก
ค่ะแต่ต้องเป็นผงซักฟอกที่ซักผ้าสีนะคะ
เป็นผงซักฟอกผ้าสี
ถ้า เอาโอโม่ขาวมาซักนะออกหมดเลย
ผงซักฟอกที่ซักผ้าขาวไม่ได้ต้องเป็นผ้าสีอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มาล้าง
ถ้าเป็นผ้าซักฟอกผ้าขาวอะเวลาเราไปซักมันจะด่าง
ครับ สีที่เราย้อมไว้จะออกหมด
ไม่ออกหมดแต่มันจะด่าง
มันจะด่างไม่สวย
ไม่สวย แต่ตัวนี้เราสามารถซักกับเสื้อขาวได้เลยนะคะ
ซักกี่น้ำครับจักน้ำจักน้ำ
ซักแฟบแล้วก็ไล่สามน้ำแล้วก็แช่น้ำยาประมาณนึง
ผงซักฟอกน้ำหนึ่ง
อย่างตัวนี้น่ะ เขามัดไว้ให้มันมีสีขาวตรงนี้ค่ะ
เพื่อบ่ให้
บ่ให้ข้ามเข้าไปในเนื้อที่เขาอยากให้มันเป็นสีขาว
บ่ให้ข้ามเข้าไป จนกว่าจะซักแล้ว
ค่ะ
ค่อยแกะออก
ค่ะ
อันนี้คือน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง แล้วสีไม่ตก
ไม่ตก
สีไม่ตกหลังจากที่เรา
เราล้างสะอาดแล้วสีจะไม่ตก
สามารถเอาไปผึ่งให้แห้ง
ใช่
แล้วก็ไปรีด
ค่ะ
จำหน่ายได้เลย ตัวนี้ซักแล้วแกะพลาสติกออกก็จะเป็นผ้าสีขาว สวย แต่ว่าจะเป็นลายอะไรไม่รู้
ลายหมาค่ะ ลายท่าแร่ละเบือ
ลายท่าแร่ระเบือ ท่าแร่ระเบือ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แสดงว่าเราอันนั้นก่อนใช่ไหม คือหมายก็ต้องสกรีนมาก่อน
ค่ะ
พิมพ์ลายมาก่อน
เสื้อตัวนี้มันจะเป็นเสื้อสกรีนมาแล้วค่ะ
เสื้อสกรีนมาแล้ว เราก็มัดเฉพาะตัว
ตัวที่เป็น
ภาพตัวสกรีนเอาไว้
ใช่
ท่าแร่ระเบอ คำว่าระเบอเนี่ย คำว่าระเบอในภาษาของสกลนครนี่แปลว่าหยัง
ก็แม่นจังซี้นะค่ะ ใช่
ใช่ ถูกต้อง อีหลี
ค่ะ นี่ล่ะ
ท่าแร่ระเบอ อีหลี ท่าแร่อีหลี ท่าแร่อีหลี แม่นแท้ๆ ละท่าแร่
ใช่ค่ะ
ของจริง ท่าแร่แท้ๆ
ระเบอนี่เป็นคำว่า
คำเป็นสร้อยบ่
เป็นคำสร้อย
เป็นคำสร้อยเน้น เน้น
เน้นว่า
เน้นความชัดเจน
ใช่
เน้นความมั่นใจ
เน้นความมั่นใจ
จากน้ำที่สองก็จะมาน้ำที่สาม ผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนกว่าจะได้ผ้าผืนหนึ่งก็ใช้ระยะเวลาประมาณทั้งหมดกี่วันเฉพาะการย้อม
การย้อมวันหนึ่งเขาย้อมได้ไม่เกินห้าตัวค่ะ
วันหนึ่งย้อมได้ไม่เกินห้าตัว ฉะนั้นราคาที่ค่อนข้างแพงก็เข้าใจเนาะ
ค่ะ
เข้าใจว่ากระบวนการในการผลิตมันไม่ได้ง่าย มันใช้ระยะเวลา เราไม่ได้ทำจำนวนมาก
ถ้ายิ่งย้อมเส้นฝ้ายไปทอยิ่งนานค่ะ
ครับ
ไอ้ฝ้ายเส้นหนึ่งแบบนั้นอ่ะ เขาเรียกตอนหนึ่งเนาะ
ตอนหนึ่ง
มันลง 10 ครั้งถึงจะได้สีเข้มนะ
เฉพาะตัว
ตัวเส้นฝ้าย
เส้นฝ้ายที่เราผ่านการเข็นมาแล้ว
ใช่
ก่อนจะไปทอไปย้อม
ไปทอไปย้อมเพื่อจะไปทำเป็นเครือหูกน่ะ
ครับ
ใช้เวลาเป็นเดือนอ่ะถึงจะได้
นั่นคือระยะเวลาในการผลิต ระยะเวลาในการผลิตค่อนข้างใช้ระยะเวลานาน ฉะนั้นลูกค้าเนาะ ลูกค้าที่มาซื้อมาอุดหนุนเสื้อย้อมคราม ก็ขอให้เข้าใจในเรื่องของกระบวนการผลิตเนาะ ว่าที่ราคามันค่อนข้างจะแพงนิดนึง
ลูกค้ามา โอ้ย ทำไมแพงจังพอได้มาทำเวิร์กช็อปจริง
ครับ ครับ
โอ้ย รู้อย่างนี้ซื้อเอาดีกว่า
ครับ
<laughs> เพราะว่าบางครั้งมันลงอ่ะ เวลาบีบอะ
ครับ
คนไม่เคยตรงนี้จะเจ็บเลยนะ
มาบีบตอนย้อม
ใช่
ตอนย้อม เพราะว่าเราไม่ได้แช่ไว้อย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ น้ำที่หนึ่งครับน้ำที่สองน้ำที่สาม เราก็จะล้างจากน้ำที่สามมาน้ำที่สี่น้ำที่สี่คือน้ำสุดท้าย ก่อนจะไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ อันนี้คือผ้าที่แกะเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็จะเอามาล้าง
มันเข้าเนื้อเราต้องทุบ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 มันนะคะ
ตัวนี้คือเส้นฝ้ายเนาะ
เส้น ค่ะฝ้ายเลยอนตัวเนี้ย
เส้นฝ้าย เส้นฝ้าย
เบอร์30
พอเส้นฝ้ายตัวนี้เนี่ยเป็นฝ้ายเบอร์30สีมันก็จะออกขาว
สีขาวแล้วค่ะ
ขาว
ย้อม
ตามดอกฝ้าย
ค่ะ
แล้วก็เอามาย้อม ตัวนี้
อันนี้ลงประมาณ10 ครั้งแล้วค่ะ
ลงประมาณ10 ครั้งแล้วถึงจะได้สีนี้
ได้สี นี้
นะครับลงประมาณ10 ครั้งแล้วจะได้สีนี้ ถ้าเราใช้เวลาน้อย ตัวนี้สีจะชัดขึ้น
สีมันก็จะจืดเหมือนที่อยู่ในหูนะคะ
ครับ
ไปดูสีตรงที่ในหูแล้วถามน้องเขาได้เลยว่าลงกี่ครั้งกี่ครั้ง
ตัวนี้ก็จะมีสีขาวบ้าง ขนาด10 รอบแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับขนาด10 รอบแล้วก็ยังจะมีบางเส้น
บางครั้งอะย้อมเข้าไปข้างในมันไม่ถึง
ครับ ยังไม่ถึงยังไม่เข้า
นี่น้องเขาบอกว่าเขาจะไปย้อมอีกรอบหนึ่งเดียว
ครับครับ อันนี้ 10 รอบแล้วยังขนาดนี้นะครับย้อม10
เพราะว่าคนทอเขาจะมาย้อมเองค่ะ
รอบแล้วยังขนาดนี้คืออันนี้คือย้อม เส้นฝ้ายที่ผ่านการเข็นการ เข็นเนาะเขาเรียกว่าการเข็นเนาะเข็นฝ้าย
ฝ้าย
มาเป็นเส้นแล้วแล้วก็มาย้อม10 ครั้งแล้วได้เท่านี้ ตัวนี้ด่างนิดนึงด่างนิดนึงก็
มันจะเป็นด่าง
คือ
ตัวนี้เราเอาไว้ทดลองเวลาเราก่อหม้อใหม่แล้วเราเอาตัวนี้ลงย้อมดู
สีเข้าไม่ถึง ครับทดสอบดู
ค่ะ
ทดสอบดู
เป็นที่ทดสอบ
เป็นที่ทดสอบ อันนี้คือต้นครามนะครับต้นคราม เป็นพืชตระกูลถั่ว อันนี้คือเมล็ดคราม อันนี้คือใบ นะครับใบคราม ใบครามต้นครามต้นนี้แก่แล้ว ปลูกมานานแล้ว ต้นครามดูตั้งแต่ พื้นเลยนะครับ ครามนะครับครามครามคราม ครามที่เอามาย้อมผ้านะครับ ครามที่เอามาย้อมผ้า ต้นไม่สวยเพราะว่าแก่แล้ว อันนี้ใบ มีเมล็ดด้วย นะครับอันนี้คือคราม ครับ นี่คือผ้าฝ้ายทอมือ ผ้ามัดย้อมคราม ครามสกล จังหวัดสกลนครครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ พบพ้อกันใหม่ในทริปต่อไปครับ สำหรับเที่ยวนี้สวัสดีครับ